ตรุษจีนปี นี้หนังนั่งทุกคนจะร่ำรวยแข่งอังดีคิดเงินได้เงินคิดทำได้ทำมามีสีสุขสบายดีสบาย
ครบทุกคำอวยพรที่ใครๆก็อยากให้เป็นจริงครับ นี่เป็นเพลงมงคลเพลงใหม่ที่อาจารย์เม้งปอปลา หรืออัมพันธ์เจริญสุขลาภผู้ก่อตั้งสมาคมอุปรากรศิลปะไทยจีน และเป็นคนแรกที่ทำบทงิ้วภาษาไทย แต่งให้สารพันลั่นทุ่งบางเขนเพื่อฉลองเทศกาลตรุษจีนโดยเฉพาะ รอบนี้จัดเต็มชวนศิษย์ในคณะมาด้วย เพราะแค่ขั้นตอนการแต่งตัวก็พิถีพิถันนานนับชั่วโมง สวยคุ้มค่าการรอคอยครับ
แสสีไอ้ลือเจ็กนัง เป็นตายพี่ก็ยังรักเธออมวยทั้งหลายที่เฮียลายเจอเจอยังไม่สวยเลิกเลอเท่ากับเธอคงเลียว
แต่ขึ้นชื่อว่าสารพันลั่นทุ่งบางเขนก็ไม่พลาดเอาเพลงลูกทุ่งระดับตำนานมาด้วยแน่นอนครับ ชวนอาสุรชัยสมบัติเจริญมาเป็นตัวแทนคุณพ่อ ราชาเพลงลูกทุ่งสุรพลสมบัติเจริญ เพราะหลายเพลงดังก็มีภาษาจีนด้วย แม้ตอนนั้นอาสุรชัยวัยเพียงสิบขวบ แต่ยังจำได้ดีว่ายุคนั้นแฟนเพลงคนจีนของคุณพ่อมีเยอะ ก็เลยจับทางได้ เติมเนื้อร้องภาษาจีนเข้าไปก็ทำให้เพลงโดดเด่น แถมได้ใจแฟนเพลงเชื้อสายจีนจนดังเป็นพลุแตก
เรื่องของภาษาจีนเนี่ยพ่ออาจจะโอเคครูพักรักจำและอีกอย่างหนึ่งหลังจากที่พ่อมีมีชื่อเสียงร้องเพลงแล้วก็มีแฟนเพลงซึ่ง สมัยก่อนเนี่ยคนกรุงจะไม่ค่อยดูวงดนตรีลูกทุ่งนะฮะ แล้วคุณพ่อก็มีเพลงแซวอะไรที่เกี่ยวกับ สาวหน้าฝนอะไรเกี่ยวกับบางกงบางกอกอะไรอย่างเงี้ยทำให้พ่อก็จะมีแฟนคลับเป็นคนชาวเกี่ยวกับคนจีนที่อยู่แถวเยาวราชหรืออยู่แถวคือพูดง่ายว่าเป็น เชื้อสายจีนน่ะมาดูมาให้กำลังใจ
ช่วงตรุษจีนนี้ก็ขอให้ ทุกทุกท่านนะครับ ให้มีความสุขนะแฟนเพลงทุกท่านเลยนะเดี๋ยวผู้ที่ติดตามการแสดงของเรานะให้ให้สิ่งเจียอยู่สิ่งนั้นใช้สำคัญที่สุดคือร่างกายแข็งแรง
ยังมีเพลงจีนเพราะๆที่นักร้องสาวสวยเพ็ญนภามุกดามาศอาสาร้องให้ ชนิดที่ว่าภาษาเป๊ะ เพราะถึงขนาดเคยทำอัลบั้มเพลงจีนมาแล้ว รอฟังเพลงเพราะพร้อมเรื่องเล่า แถมรอดูกันครับว่าอาสุรชัยสมบัติเจริญ กับแม่เพ็ญนภามุกดามาศจะตอบรับคำเชิญของอาจารย์เม้งปอปลาไปแสดงงิ้วหรือเปล่า ในสารพันลั่นทุ่งบางเขนวันเสาร์บ่ายสามโมงตรง
สาวไทยหากแม่งไรเจ้ามาเป็นคู่ขวัญใจเฮียจะพาลือไปไปเชียร์ผักบุ้งไฟแล